ร้านเป็นแนว อย่างที่บอกเป็นผับรีสอร์ทครับก็จะมีดนตรีสดแล้วก็นั่งชิลๆสบายๆในวันธรรมดานะครับแล้วก็วันศุกร์เสาร์ก็จะมีโซนด้านในบ้านซึ่งจะมี band ด้วยสนุกสนุกกันได้เลยครับ อาหารที่จะแนะนำวันนี้นะครับจะมีทั้งหมดห้าอย่างด้วยกัน อย่างแรกเนี่ยก็จะเป็น นี่เลยครับ <coughs> สลัดญี่ปุ่นครับ แล้วก็อย่างที่สองจะเป็นไข่ตุ๋นทะเลหม้อไฟ อย่างที่สามนะครับก็จะเป็น ข้าวกาฟิลครับข้าวกาฟิลอาจจะงงครับ คือข้าวคลุกปลาทูนั่นเองครับหรือข้าวแมวนะครับผมอ่าแล้วก็มาอย่างที่สี่นะครับก็คือคอหมูคลุกข้าวคั่วทอดครับอันนี้จะเป็นเมนูขึ้นชื่อของที่ร้านนะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือยำถั่วพลูครับผม
ดนตรีที่เล่นที่ร้านนี้นะครับก็จะเป็นแนว folk song นะครับก็เป็นตลาดทั่วไปอาจจะมีอินดี้บ้างเล็กน้อยนะครับสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบเพลงสบายๆนะครับหรือว่าเพลงแนวอินดี้เพลงเก่าประมาณนี้ครับก็ที่ตะลัม bar ก็เรามีหลายวงที่เล่นประมาณนี้ครับผม